ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเรานะครับสองคนนะครับวันนี้มาในรายการชื่อ HORO Score
เย้โฮโลสกอร์ ครับ
HORO Score นะครับ ไม่สนใจว่า 11 ตัวจริงเป็นยังไง ไม่สนใจว่าใครนำใครอยู่ เราจะใช้ศาสตร์ของตัวเลขอย่างเดียวนะครับ
ได้ครับ
มาดูว่า ทีมไหนจะชนะทีมไหนจะแพ้
ครับ
มาสัปดาห์นี้เรามาคุยกันประมาณ4ทีมพอ
ใช่ครับทีมแรกนี่
นะครับทีมใหญ่4 ทีม
เดี๋ยวผมคำนวณก่อน นี้
อันนี้เป็นเดี๋ยวก่อน
แมนยูก่อนคู่แรกแมนยูเวสต์แฮม
weekday
ครับ
ที่ วัน ต้นเดือน
สี่
ต้นเดือนวันที่ 4
อาทิตย์ที่สี่ครับอาทิตย์ที่สี่
มา คู่แรก 3 ทุ่มนะครับ
ครับ
คู่แรกแมนยูกับเวสต์แฮมเตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด
ครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมต้องคำนวณเป็นเวลาของ อังกฤษหน่อย
อังกฤษ 3 ทุ่ม
แมนยูนี่ผู้จัดการทีมชื่ออะไรนะครับผมไม่รู้จักเท่าไหร่
<laughs> อิลิก
อะไรฮักฮักนะครับ
อะไรฮ่า
อะไรฮักฮักแมนยู
เทนฮาร์กอันนี้เขาเกิดวันที่
เทนฮากนี่เกิดที่สอง
2 กุมภาพันธ์ 1970 นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ปีนี้อายุ 53 ปี
แล้วเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมนี่ผู้จัดการ
เดวิดมอยที่มันคุ้นๆนะ
อ๋อโอเคครับ
เคยอยู่นะเดวิดมอยนี่
เวสต์แฮมนี่เกิด
25 เมษายน
ถูกต้องครับ
1963 ครับอายุ 60 ปี ยังไงเราดูกันยังไงจันวิน
ผมจะ ง่ายๆผมจะเอาแค่ตัวเลขของวันเกิด
ครับ
มารวมกันเสร็จแล้วก็จะ ได้มาชนกับวันที่เขาเตะกับเวลาครับแล้วก็มาวิเคราะห์ว่ามันจะมีออกมาประมาณไหน ถ้าอย่างแมนยูผมรวมไว้แล้วว่า เทนฮากนี่
เฮียเทนนี่เป็นไง
มีเลขประจำตัวเป็นเลข3
เลข3
ส่วนเวสต์แฮมเป็นเลข3เหมือนกันแสดงว่าทั้งคู่ มีบุคลิกหรือมีวิธีการคิดน้ำหนักใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
คราวนี้วันที่เตะมันจะเป็นวันที่4เดือน2ใช่ไหมครับ
พอเป็นเวลาที่อังกฤษนี่มันกี่โมงครับ
แล้วก็ 2024พอเป็นอังกฤษมันจะเป็นประมาณ-7ชั่วโมงใช่ไหมครับจะเป็นบ่าย2พอดีนะครับเตะบ่าย 2พอดี
บ่าย 2
ก็คือ 14:00 คราวนี้พอเรามาคิดวันของมันวันแรก6 8 8ได้10 1วันเป็นวันที่5วันจะได้เลข5เอ้า คู่นี้เนี่ยพอเห็นเลขอย่างนี้เนี่ยดูจากทรงนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขที่มันซ้อนกันหมด
ยังไง
แมนยูเทนฮากนี่ก็3ชน5เหมือนกันเดวิดมอยก็3ชน5เหมือนกันวันเกิดของผู้จัดการชนกับวัน แล้วก็มาชนกับเวลาก็เป็นเวลา5เหมือนกันเพราะนั้นคู่นี้โอกาสออกเสมอสูงมาก
เสมอ
ใช่ครับผมมองว่าเสมอเผลอๆอาจจะเสมอแบบหลัก0-0เลย
0-0เลย
คือมันทุกอย่างมันดูเสมอกันมากนะครับงั้นผมคร่าวๆว่า 0-0 ไปเลย
ทีนี้สมมุติว่าผมให้ดูไปที่กัปตันทีมได้ไหมกัปตันทีม
นะ ได้แต่ว่าต้องขอรายละเอียดเพิ่มนิดนึง เพื่อการจำแนกใช่ไหมครับ กัปตันแมนยูนี่เป็นบรูโน่มา
บรูโน่แฟร์นาน
อ่าฮะ
แต่ดูดิบรูโน่แฟร์นานนี่เกิดวันไหน
อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
บรูโน่ แฟร์นาน search กันสดๆเลย
ได้ครับ
แฟร์นาน8 กันยา 2537
อ่า
อายุ
2537นี่มันต้องลบ แหมไปบอกพศซะด้วย
-543 ใช่ไหม -543ใช่ไหม
1994 ยังเด็กอยู่เด็กกว่าพวกเรานะครับ
-543 94
แล้วกัปตันของเวสต์แฮมครับ
ใครวะกัปตันเวสต์แฮม
<laughs> ผมให้เวลาคุณหาครับ
นี่เหรอเกิร์ตซูม่าเหรอ
ผมบวกเลขไว้ก่อนผมบวกเลขไว้ก่อน17 8
เออบวกไปสิ
ได้9 13 9บวก4 13 13ได้4บูโน่เป็นเลขประจำตัวเลข4นะครับ คราวนี้ กัปตันของเวสต์แฮมอีกคนหนึ่ง
เกิร์ตซูม่า
ผมเขียนยังไงไม่รู้อะผมเขียนไปก่อนขอแค่วันเกิดนี่แล้วคำนวณต่อได้
หาก่อนเกิร์ตซูม่า
แต่ดูจากทรงกัปตันแมนยูนี่มาดีเพราะว่าเลขที่มันชนกันเลขที่เรามองเห็นว่า
ดีไหม
เลข4ไปชนเลข5เนี่ยมันเป็นเลขค่อนข้างจะดี
เคิร์ตซูม่านี่เกิด27 ตุลา
ครับ27 ตุลา
2537ปีเดียวกันเลยนี่
อ้าว
1994
โอเค
ได้ลงเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเอาไปก่อน
10 1 2ได้ นะครับเอาใหม่ 1 1บวก1บวก5 19 14 5
เคิร์ตซูม่า
โอ้โหมาดีเหมือนกัน เพราะว่ากัปตันทั้งสองทีมนี่ก็ดู มีเหมือนมีการวางแผน นะครับบูโน่นี่ก็เป็นตัวจ่ายอยู่แล้วนะครับซูมานี่ก็อาจจะเป็นคนสร้างสรรค์
อ่า เป็นกองหลังเป็นกองหลังเป็นกองหลัง
กองหลังครับ
เป็นกองหลังเคิร์ตซูม่าเป็นกองหลัง
เอาซูมากองหลังแต่ว่าเป็นคนเหมือนกับค่อนข้างจะเหมือนวางแผน
เออ
นะครับก็ดูรัดกุมคราวนี้พอเห็นเลขของกัปตันทั้งสองคนเนี่ยผมยังมองว่าโอกาสเสมอสูงอยู่
เสมออยู่ดี
เสมออยู่ดียังไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างกันมากกับตัวเลข
โอเค
นะครับ
เพราะฉะนั้นฟันธงว่าแมนยูเวสต์แฮม 3 ทุ่มวันที่ 4เสมอ
เสมอครับ 0-0หรือไม่ก็นิดเดียวแค่ 1-1ไม่เกินอย่างนี้ไม่ยิงเยอะไม่ยิงเยอะ
1-1โอเค คู่แรก
คู่แรกผ่านไปนะครับ
แมนยูเวสต์แฮม
โอเค
คู่ที่2เวลาเดียวกันเลยเป๊ะๆ
ฮะ
เชลซีกับวูฟ 3 ทุ่มเหมือนกัน
ได้ครับเดี๋ยวผม
4 กุมภา 2524
เชลซีกับวูฟเดี๋ยวขอเขียนนิดนึงนะครับ
ผู้จัดการทีมเชลซีก็คือ นี่ มอริซิโอโปเชติโน
โปเชติโน่วันก่อนผมเพิ่งคิดอยู่
โปเชติโนนี่เกิดวันที่2มีนา1972อายุ 51 ปี
ใช่ครับ อันนี้เลขประจำตัวได้6ผมคิดไว้แล้ว
ได้ 6
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับส่วนวูฟ
ส่วนบูฟ แกรี่โอนิล
แกลลี่โอนิวอ๋อ
18
วูฟวันนี้ถือเลขประจำตัวถือว่าได้เยอะ
พฤษภา1983
คราวนี้วันเตะเดียวกันก็คือ4 เดือน 2เหมือนกัน
บ่าย 2ของประเทศอังกฤษ
ครับ เวลาเดียวกันเพราะนั้นมันคิดไม่ยากแล้วทีนี้ มันก็จะกลายเป็นว่า ดูจากทรงแล้วเนี่ย ดูจากทรงแล้วเชลซีเลขหลักของ เลขหลักของเชลซีคือ6ใช่ไหมครับชนกับวันที่มันเหมือนกันมันออกมาสวยอยู่แล้วแต่คราวนี้สิ่งที่ต่างของวูฟคือวูฟมันมาเป็นเลข9เลข9นี่คือมีการวางแผนวกวนมีความคิดซับซ้อนแต่พอมันมาชนกับวันเนี่ยมันเป็น95เลยทำให้ดูนิ่มนิ่มลง
ครับ อืม
ดูอาจจะแบบเล่นแบบใจเย็นเล่นรัดกุมหน่อยนะครับทั้งเลขวันกับเลขเวลาเนี่ยเหมือนกันหมด
อืม
หาดูจากทรงแล้วเชลซีอาจจะได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าวูฟมานิ่มนิ่มกว่าด้วยตัวเลขครับ
ก็คือเชลซีดูดีกว่านิดนึง
ดูดีกว่านิดนึงดูดีว่าอาจจะมีแบบจังหวะโชคด้วยดูจากทรงเพราะว่าเลขคู่เลข65
อืม
65เนี่ยมันได้เป็นจุดของแบบเสี่ยงโชคได้อะไรเงี้ยครับ ส่วนวูฟมาแค่วางแผนและกุมใจเย็น
อืม อ่า
นะเชลซีอาจจะมีจุดได้โชคแล้วก็ พลิกมาชนะเลยอะไรเงี้ยครับแต่ผมมองว่าอาจจะมีสัก2เม็ดนะ
2 เม็ดเลย
เป็นไปได้ว่าเชลซีอาจจะชนะ2-0ไปเลยอย่างเงี้ย
2-0
ใช่ผมฟันแบบนั้นนะ
เตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย
ที่บ้านตัวเองได้เปรียบสบายสบายครับ
เออเพราะฉะนั้นคู่นี้ไป
ง่ายๆเลย
2-0
2-0เลย
โอเค
อ่า
ทีนี้คู่ต่อไปจริงๆวันอาทิตย์มีอาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลเราเก็บไว้ก่อน
บิ๊กแมตช์คือบอร์นมัธกับนอตติงแฮมฟอเรสต์
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่
อ๋อข้ามไปดูแมนซีก่อน
ข้ามไปดูแมนซีก่อนเตะคืนมันเดย์ไนท์
งั้นเดี๋ยวขอ คำนวณแมนซีอีกทีหนึ่งนะครับ
มันเดย์ไนท์นะครับ
Monday Night
ตี 3
ใช่แต่ว่าพอคิดเป็นเวลาของที่นี่นี่ก็จะเป็น วันจันทร์ใช่ไหมครับวันจันทร์ตอน
วันจันทร์
กี่โมงดีใช่ใช่ครับตอน
2 ทุ่มไหม ใช่ไหม
20 นาฬิกา2 ทุ่ม
เออวันจันทร์2 ทุ่ม
แมนซิตี้นี่คือเป๊ปใช่ไหมครับ
เป๊ป
เป๊ปกับ
กัวเดียล่า
เบนฟอร์ดผมเขียนสลับนิดนึงเดี๋ยวขอเอาเบนฟอร์ดขึ้นก่อน
เบนฟอร์ดโทมัสแฟรงค์ อันนี้เกิด9ตุลา
อ่า
1973ครับอายุ 50 ปี
ถ้าเบนฟอร์ดนี่ เลขหลักคือ3เหมือนกัน ส่วนเป๊ปเนี่ยผมสังเกตเลยว่าเลขหลักเขาเป็นเลข1ซึ่งมันมีไม่กี่คนในผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ครับก็ถือว่าดุดันมากกับครอปเนี่ยเลข9ครอปนี่ผมจำได้ว่าเลข9จะดุดันเหมือนกัน
อ่า เป๊ปนี่ เป๊ปนี่18มกรา
ใช่ใช่ครับอันนี้รวมให้แล้วคราวนี้มาดูวันกันวันมันคือวัน
1971 อ่า
จันทร์ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะตรงกับวันที่6
อ่า
6เดือน เฮ้ยไม่ใช่วันที่5ครับคืนวันจันทร์วันที่5
วันที่5วันที่5
5เดือน2ละ
5 เดือน 2เวลา 2 ทุ่ม
แล้วก็ เวลา2ทุ่มนะครับ 2ทุ่มซึ่งก็ตรงๆเป็นเลข2ไม่มีอะไรเลยคิดง่ายๆเดี๋ยวขอคำนวณวันนิดนึง7
อืม
9 10 11 2 6โอ้โห เบนฟอร์ดดูจากทรงแล้วเหมือนมาสู้ได้
อ่า
เพราะว่าเลขหลักของเบนฟอร์ดอ่ะเป็นเลข 3 มาชนกับวันที่เป็นเลข6
เลข 3
3กับ6มันเป็นคู่ดี
อ่า
มันสนับสนุนกัน แล้วก็พอมาชนกับเวลาเป็น 3-2 ก็ถือว่าไม่แย่พอใช้ได้นะครับ
คือสู้ได้
คือสู้ดูจากทรงมาสู้ได้แต่คราวนี้เรามาดูฝั่งเป๊ปก่อนว่าเป๊ปอ่ะเขาเป็นเลข1เป็นหลักพอ1ชน6เป๊ปก็จะมาแบบลักษณะที่ละเอียดเล่นแผนละเอียดอะไรอย่างนี้เหมือนกันถามว่ารัดกุมไหมก็
อ่า
อาจจะเล่นแบบดุดันประมาณหนึ่งนะครับ
อืม
อ่ะแต่พอจากวันมาชน2เนี่ยเป๊ปมันจะมีปัญหานิดหน่อยเป๊ปอาจจะรู้สึกว่า มันมีความ ไม่ลงตัวหรือว่าอาจจะแบบไม่ลงล็อกไม่เหมือนที่คิดนะครับที่เป๊ปมองอ่ะผมมองว่า
อ่า
ถ้าคู่นี้มีสิทธิ์ที่จะเสมอหรือว่าเป๊ปอาจจะชนะแค่นิดเดียว
อ่าก็คือ
อาจจะมีแค่ 2-1 ไม่ขาด
ยากวันนี้งานยากงานยาก
งานยากงานแข็งขึ้นหน่อย
เล่น
คือ
บ้านเบรนท์ฟอร์ดด้วย
ใช่บาร์เบนฟอร์ดด้วยแล้วก็อาจจะไม่ง่ายนะครับ
อ่า
งั้นผมมองว่าอาจจะอยู่ในลักษณะของ โอกาสเสมอหรือชนะห่างแค่ลูกเดียว
โอ้โห นี่ดูฟอร์มล่าสุดนี่เบรนท์ฟอร์ดนี่แพ้ยับเลยนะ
โอ้ยสบายครับ สู้ได้บาร์เบนฟอร์ดสู้ได้
โอ้ยแมนซีนี่แม่งเขียวอือเลยนะ
ใช่สบายครับ
เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับโอ้โหโอเคก็คือเดาว่าปีวันนี้แหละอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเบรนท์ฟอร์ดอาจจะมาสู้ได้
อ่า ครับอาจจะเล่นที่
อาจจะได้หนึ่งแต้มใหญ่
เป็นไปได้
เป็นไปได้หรืออาจจะ โดนเฉือนนิดหน่อย
อย่างน้อยก็เฉือนนิดหน่อยใช่เฉือนไม่เยอะ
อ่าโอเค
โผล่มา 4-0 เนี่ย
สมมติเดาสกอร์ 1-2อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าต้อง 1-1-2หรือว่า
หรือ 1-1
0-0 1-1 นะครับ
อ่าโอเค
อยู่ในเลนที่แบบ พอลุ้นน่ะพอลุ้น
พอลุ้น
อ่า
มาทีนี้เราไปคู่ใหญ่ดีกว่า
คู่ใหญ่ก็คืออย่างที่บอก <laughs> บอลมัน
ของเรา บอลมัดกับเนอตติงแฮมฟอเรสต์เตะทุย
โอเคครับ
อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูล เตะกันที่เอมิเรตสเตเดียมด้วย
นี่เป็นศึก เดือดมากนะครับอาร์เซนอลกับลิเวอร์
จริงๆจริงๆอันนี้เป็นแดงเดือดแล้วไอ้ทีมกลางตารางเขาไม่นับเป็นแดงแล้ว
แมนแมนเลยนะแมนแมนเลยนะแมน
แดง <laughs> มา
อาร์เซนอลนี่อาร์เตต้า
มิเกลอาร์เตต้า
กับคอป
อันนี้เกิดวันที่ 26 มีนา 1982
ผมจำได้เป็นเลข9แต่ว่าอาร์เตต้าวันก่อนนี่ผมคิดอยู่
26 มีนา 1982 นะครับ อายุ 41 ปี
อาร์เตต้านี่เป็นสายวางแผน
วางแผน
เพราะว่าอาจจะได้ประสบการณ์จากเป๊ปมาใช่ไหมครับ
เป็นเด็กเป๊ปมาก่อน
คราวนี้เลยมาดูว่าวันที่เตะก็เป็น วันอาทิตย์แต่ว่าเป็นวันที่4
ใช่ วันที่ 4
กลับมาเป็นวันที่4เหมือนเดิมใช่ไหมครับแล้วก็
5 ทุ่มครึ่งของประเทศไทย
จะเป็น 4 โมงครึ่งของที่นู่น โอเคคู่นี้มาดูกันนะครับวันนี่จะตรงกับ เลข5 7 1 6โอเคได้บทสรุปละ คราวนี้จากวิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยอาร์เตต้า เขาสายวางแผน ลงกับวันนี่ก็ถือว่าดูดีหมดเพราะว่าเลข4ชน5มาสวยเลย
อืม
พอเลข4ไปชน1มันก็เป็นเลขที่แบบวางแผนมาอย่างดีแล้ว
อ่า อืม
คราวนี้ พอคอปเนี่ยตัวเองเป็นคนที่มีความวกวนมีไอเดียซับซ้อนหลายๆด้านพอมาชนกับวันเนี่ยคือคอปต้องใจเย็นมากวันนี้คอปอาจจะมาอย่างใจเย็น
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคอปมา9กับ1ของเวลาเตะชนกันเนี่ย9-1ปุ๊บมันเลยจะได้เหมือนว่า มันมีจุดที่ทำให้ พลุแตกขึ้นมาหรือว่า
พลุแตก
เด่นดังขึ้นมาอะไรบางอย่างอาจจะเป็นข่าวใหญ่ อย่างเช่น อาจจะมีโดน ลูกโทษเราไม่ได้อีกอะไรอย่างนี้หรือว่า VAR อีกอาจจะมีเรื่องของ VAR มาข้องเกี่ยวอีก
อันนั้นมีอยู่แล้วมึงต้องเอาเลขกรรมการด้วยไหม
ไม่ จะละเอียดไปหน่อยครับเอาจริงป่ะครับ
ไม่เอาแล้วกัน
อ๋อไม่เอาแล้วกัน
หากรรมการน่าจะยาก
คืออาจจะรู้สึกว่าจะมีเรื่องที่ทำให้เป็นข่าว ขึ้นมาได้ของการเตะวันนี้จะมีอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลหรือมีเรื่องของ VAR มาข้องเกี่ยวอีกเป็นไปได้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดมองแค่เลขกลมๆอย่างเงี้ยมันก็มาสวยทั้งคู่ แต่ผมว่ามีเฉือนหน่อยอาจจะมีเฉือน ลิเวอร์อาจจะแบบนำชนะสัก 1-0 ได้
เฮ้ยจริงเหรอ ไปชนะถึงเอมิเรตเลยเหรอ
ผมว่ามันเป็นไปได้นะคือคล้ายๆกับคู่เบรนท์ฟอร์ดแมนซีเมื่อกี้คือมันมาในลักษณะที่เหมือนจะเฉือนเหมือนจะแบบยันเสมอได้แล้วเฉือนแต่ว่าอันเนี้ยผมมองโทนเลขรู้สึกว่าลิเวอร์เด่นกว่านิดนึง
อ่า
รู้สึกว่ามีน้ำหนักมากกว่า ก็เลยอยากให้ ลิเวอร์เฉือน <laughs> อยากให้ลิเวอร์เฉือน
<laughs> แฟนลิเวอร์พูลมึงก็
ก็ดูเดี๋ยว
<laughs> เอาเป็นว่าอาจสูสีอาจจะเสมอ
สูสีแต่อาจจะมีเสมอถึงเฉือน
หรือ ลิเวอร์พูลอาจจะชนะได้ก็เฉือนนิดนึง
อาจจะแค่ 0-1 อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะชนะกันแบบ7-8
เยอะไป
0-1 2-1อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเฉือนเป็นเฉือนมากกว่าไม่ได้ขาดแน่นอนนะครับ
เออ เดี๋ยวรอดูกันนะครับวันนี้เราก็ เอา4คู่ก่อน ชิวๆแล้วเดี๋ยวเราจะทำ
โอเคครับ
mark ไว้แล้วเดี๋ยวรอดูว่า
ว่าแม่นไม่แม่น
แม่นไม่แม่นตรงไม่ตรงยังไง
ฮะ
อันนี้ก็ถือว่าใช้ศาสตร์ตัวเลขกันไป
ครับ
นะครับ4คู่ย้ำสกอร์อีกทีนึงเมื่อกี้ที่ เราคุยกันไว้คู่แรกแมนยูเวสต์แฮม
ดูใหม่ แมนยูแฮม เสมอ 0-0
หรือ มีไหม
ไม่มีหรือเลยอันนี้ผมว่าเสมอชัวร์ๆ
ไม่มีเลย เสมออ่ะ0-0 1-1 ว่าไป
คือเลขชนกันหมด 0-0 1-1 2-2ว่าไป
คู่ที่2เชลซีวูฟ
เชลซีวูฟนี่เชลซีชนะ 2-0 สบายสบาย
โอเค สบายสบาย
ลอยมาลอยมา
คู่ที่3 Monday Night Brentford Man City
แมนซีมีตึงอาจจะเฉือนเสมอหรือเฉือน
มีตึงเฉือนนิดหน่อย โอเค คู่สุดท้ายอาร์เซนอลลิเวอร์พูลวันที่4
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ตึงทั้งคู่แต่มองว่าถ้าเป็นไปได้ลิเวอร์พูลอาจจะเฉือนสักหนึ่งลูก
โอเค
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูว่าสรุปผลเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน weekday หน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ